สวัสดีครับ วันนี้ผมโปวันนี้จะมาแนะนำชุดแต่งใหม่ ที่ตกแต่งอยู่บนรถค่าย HONDA CIVIC ตัว หนึ่งจุดแปด Top อาร์ เอส สีดำคันนี้ครับ ชุดแต่งคันนี้ใช้ชื่อว่า Civic Sport Z ครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำชุด Sport Z กันที่ด้านหน้าครับ สเกิร์ตหน้าสีเดียวกับตัวรถ ครอบชุดไฟตัดหมอกตัดเส้นสีแดงขอบ และยกไฟ แอล อี ดี ขึ้นไว้ด้านบนครับ ตรงกลางตีเส้นแดงตามสไตล์ของค่าย S-Sporty พร้อมชายล่างมีครีบจัดระเบียบลมนะครับ แผงสีเทาลึกเข้าไปพอสมควรครับ ด้านข้างที่เห็นครอบแก้มนะครับ สามารถสั่งเพิ่มเติมจากชุดแต่งเดิมได้ครับ สี่ ชิ้น และสกู๊ปที่ฝากระโปรงเช่นเดียวกันครับ สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ครับ ไม่รวมกับชุดแต่ง สี่ ชิ้นรอบคันนะครับ สเกิร์ตข้างสีเดียวกับตัวรถครับ ตรงบริเวณชายล่างตรงกลางจะเป็นสีดำตัดเส้นสีแดงครับ จะไม่เปลี่ยนสีตามตัวรถครับ สเกิร์ตหลังใส่ปลายท่อคู่ทั้งซ้ายและขวาและในปลายท่อได้ใส่เหล็กเจาะรูหรือเรียกว่าตะแกรงมาให้ทั้งสี่ท่อด้วยครับ ตรงกลางบริเวณตะแกรงมีโลโก้ S Sport Z ที่เป็นชื่อของชุดนี้ครับ และล่างสุดของตัวสเกิร์ตติดไฟเบรก แอล อี ดี ใส่ตัวอักษร S-sporty ไว้ด้วยครับ และบริเวณรังผึ้งเหนือโลโก้ Sport Z ตีเส้นสีแดงตามสไตล์ของ S Sport และด้านข้างตีเส้นสีแดงสลับน้ำเงิน โฉบเฉี่ยวสปอร์ตครับ และหากสนใจสอบถามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สปอร์ต s-sporty ดอท คอม ครับ ชุดแต่งค่าย S-sporty เป็นชุดแต่งที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย จำหน่ายชุดแต่งเกินล้านชุดไปแล้วครับ และในปี สองพันสิบเก้า นี้ครบรอบ สามสิบ ปีของค่ายชุดแต่ง S-sporty ครับ นอกจากเว็บไซต์ S-sporty แล้วช่องทางการสอบถามอีกหนึ่งช่องทางคือ Facebook ที่ S s-sporty ได้เช่นเดียวกันครับ และพบกันใหม่วิดีโอถัดไปเป็นชุดอะไรกดติดตามกันไว้ได้เลยครับ วิดีโอนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณครับ